การที่หนังถ่ายทอดออกมาในรูปแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะกล้าพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ มันคือการตั้งคำถาม คนที่จะนำเขาจะทำยังไงบ้าง เขาจะช่วยเหลือประชาชนอะไรยังไงบ้างนะ สุดท้ายแล้วความหวัง เราจะฝากไว้ที่ใครได้บ้าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับลงดาบกลับมาแล้วครับเดือนนี้นะฮะมีนาคมขณะที่เราอัดเทป 2565 นะครับเป็นช่วงที่เราสูญเสียนะฮะนักแสดง ระดับคุณภาพแถวหน้าของเมืองไทยไปหนึ่งท่าน นั่นก็คือคุณสรพงศ์ชาตรีนะครับเสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะฮะสร้างความโศกเศร้าให้กับแฟนคลับนะฮะโดยเฉพาะรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ คุณอาเอกสรพงศ์ชาตรีด้วยนะครับสอดคล้องกับคอนเทนต์ของลงดาบในวันนี้นะครับผมก็ได้ปรึกษากับคุณอภินันท์ว่าเอ๊ะเราคุยกันเรื่องอะไรกันดีไหมนะครับซึ่งในรายการคุยเรื่องหนังให้ฟังหน่อยของผมเนี่ยก็ได้ ทำคอนเทนต์เรื่องราวเกี่ยวกับ คุณเอกสรพงศ์ชาตรีกันไปแล้วกับ ความสัมพันธ์ความผูกพันระหว่างคุณเอกกับท่านมุ้ยนะครับก็ไปฟังย้อนหลังกันได้นะฮะทาง Membership หรือทาง Spotify นะครับแล้วก็คุยเรื่องหนังให้ฟังหน่อย EP ที่ 9 นะครับก็ไปย้อนฟังกันได้ส่วนในมุมมองของคุณอภินันท์นะครับตามหน้าปกที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยว่า วันนี้ เราหยิบยกภาพยนตร์เรื่องชีวิตบัดซบมาพูดคุยกันสวัสดีครับคุณอภินันท์
สวัสดีครับคุณตุลครับ แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ โอ้โห ดีใจมากไม่ได้เจอกันนานนะ
<giggles> อย่าไปบอกเขาสิไปบอกแบบนี้รู้สึกผิดเลยอะว่าแบบไม่ได้ทำนานแล้วนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเผื่อฟังย้อนหลังอะ
ใช่คือ
<giggles>
<laughs> ก็น้อมรับนะ ความเป็นจริงคือความจริง ไม่ว่าคุณจะให้อภัยเรา 50% หรือ 100% เราก็ยินดีที่จะรับไว้
เคลียร์เก่งอะอภินันท์เห็นอย่างเงี้ยเห็นแบบเรื่องหนังเรื่องวิจารณ์อะไรเงี้ยเคลียร์เก่งเคลียร์ข่าวสังคมเก่งอะ
<laughs>
<giggles> ตายแล้วเทปนี้ผมยัดใน Membership ไม่ได้แล้วว่ะมันต้องแบบ Public นี่เขารู้กระแสแล้วไม่งั้นเดี๋ยวโห เดี๋ยวไป Public อีก3เดือนข้างหน้าเดี๋ยวอะไรวะ 10% แม่พระคุณ
เออ
<giggles> เอากับเขาด้วยอะเราอะ
เออคือตามจริงเนี่ยวันนี้เราจะคุยกันเรื่องหนัง ซึ่งถือว่า ดีงามมากที่สุดเรื่องหนึ่งของคุณพี่เอกนะผมเรียกพี่เอกแล้วกันนะเพราะว่า
ครับ
เราก็คือมันติดปากมาแล้วเราเรียกอย่างนี้มาตั้งนานก็ เราเนี่ยก็รู้จักกับ คือรู้จักกับหนังที่พี่เอกสรพงษ์เนี่ยเขาแสดงก็ค่อนข้างจะนาน 30-40 ปีเท่ากับอายุเราที่พอรู้ความนั่นแหละนะ
ครับ
อย่างหนังเรื่องของชีวิตบัดซบเนี่ย ก่อนพวกเราเกิดอีกนะคุณตุล
อุ๊ยจะเหลือเหรอคุณอภินันท์ อืม ทำไมคุณเดี๋ยวก่อนนะหนังของพี่เอกสรพงศ์ชาตรีเนี่ยมีตั้งมากมายทำไมคุณถึงเลือกเรื่องนี้มาพูดคุยครับ
คือ เผอิญว่ามันเป็นหนังที่ติดอยู่ในใจนะผมเคยดูมันก็ช่วงของ
อืม
VCD บ้างอะไรบ้างเพราะว่าเราดูไม่ทันอยู่แล้วตอนนั้นแล้วเราก็เป็นเด็กกว่าจะได้ดูก็นู่นละ เรียนหนังสือระดับนู่นแล้วปริญญาแล้วก็ค่อยมาตามดูนะครับชีวิตบัดซบเนี่ยก็มีมิติที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะว่ามันเกิดขึ้นในปี 2519 นะครับ
อืม
หนังเรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างคือบรรยากาศทางสังคมตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากนะครับปี 2519 เนี่ย มันมีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับแล้ว
อืมๆ อืม
มันก็ต่อเนื่องมาจากตั้งแต่14 ตุลา 2516 ใช่ไหม ก็ต่อเนื่องมา
14 ตุลา 2516
ใช่แล้วก็ 6 ตุลา 251
แล้วก็ 6 ตุลา 2519อืมใช่
ใช่ คือช่วงนั้นเนี่ยเราต้องบอกว่าเป็นช่วงซึ่ง วรรณกรรมเพื่อชีวิตนะครับวรรณกรรมที่สะท้อนภาพสังคมนี่ค่อนข้างจะแบบเติบโตแบบ ผลิบานมากนะครับการที่งานสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมก็คืองานเขียนนะครับวรรณกรรมก็คืองานเขียนหรือหนังสือนะ หรือแม้แต่ภาพยนตร์ก็พยายามที่จะสะท้อนภาพสังคมอะไรต่างๆออกมาว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง ในชีวิตบัดซบเนี่ย ก็ไม่พลาดเหมือนกัน มันแบบว่า มีแตะอยู่หน่อยๆแต่เรารู้แหละ นี่คือวรรณกรรมเพื่อชีวิตวรรณกรรมที่สะท้อนภาพสังคม อีกชิ้นหนึ่งของโลกในโลกภาพยนตร์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรารู้จักคุณเพิ่มพูนเชยอรุณซึ่งเป็นผู้กำกับนะครับ ก็จะดูงานของเขาเนี่ย งานของเขาจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะ ซีเรียสแล้วกันผม
อืม
พูดอย่างนี้ซีเรียสมาก ไม่ว่าจะเป็น เมืองในหมอกนะต่อมาที่โอ้โหใช่ไหม
อื้อฮือ อืมๆๆอืม
เป็นคนที่ทำงานแบบเป็นคนทำงานที่มีน้ำหนักอ่ะ
อืมครับ
มีต้องคิดต้องอะไรต่างๆเมืองขอทานเลยคือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคเฟื่องฟูจริงๆนะของวรรณกรรมเพื่อชีวิตหรือแม้แต่ภาพยนตร์ที่สะท้อนภาพสังคมอะไรต่างๆไผ่ดงไผ่แดงหรือแม้แต่ทองพูนโคกโพราษฎรเต็มขั้นอะไรต่างๆกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมผมถึงต้องเอาหนังเรื่องนี้มาพูดใช่ไหม ก็
ครับ
คือมันได้บรรยากาศทางสังคมด้วยในช่วงนั้นผมเกิดไม่ทันหรอกอันนี้ผมเกิดไม่ทันผมก็ไปศึกษา นะก็ไปศึกษาย้อนหลังเข้าไปนะครับฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดคลาดเคลื่อนเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
อืม สามารถแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมสอดแทรกหรือว่าแชร์กันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกความคิดเห็นนะครับ
ครับผม ชีวิตบัดซบเนี่ยซึ่งเป็น หนึ่งในหนังของเพิ่มพูนชัยอรุณเนี่ยก็ทางหอภาพยนตร์แห่งชาติเขาก็ระบุไว้ว่าเป็นหนึ่งใน300หนึ่งในร้อยหนังไทยที่คนไทยควรดูนะครับ ก็จะมีชีวิตบัดซบมีเมืองในหมอกมีระยะ อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
มีไผ่แดงแล้วมีแบบหลวงตาเงี้ยโหหลวงตานี่ก็แบบล้อตอกนะระดับตำนานเลยนะ
อืม <chuckles>
โห
ครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่างานชิ้นนี้เนี่ยมี เขาเรียกว่าระดับแบบ ระดับครูเข้ามาร่วมหลายๆคนอย่างเช่นหม่อมน้อยก็เป็นคนที่เข้ามาดูแลเรื่องของบทภาพยนตร์อันนี้นะครับ
อาครับ
ก็มาถือว่าเป็นหนังตำนานเรื่องหนึ่งนะขณะที่สรพงษ์ตอนนั้นก็ถือว่ากำลังขึ้นนี่แหละกำลังขึ้นนะ จากไอ้เด็กหนุ่มบ้านนอกที่ถูกบูลลี่ว่า
ใช่
หน้าตาก็ดำ ไม่หน้าไม่หล่ออะไรต่างๆ
อืม
จะเป็นอะไรได้แต่เขาก็ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา แล้ว
ใช่
ด้วยความมั่นใจ ของท่านมุ้ยด้วยอะไรต่างๆนะครับ
อืม
ก็มาเล่นหนังเรื่องชีวิตบัดซบเล่นเป็นครูทม เนาะครูทมเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วกันหัวหน้าครอบครัวซึ่งค่อนข้างที่จะ มีหลักการมีอะไรยึดถือความถูกต้องดีงามก็เป็นครูสอนที่ดีมากชีวิตครอบครัวก็อยู่กับภรรยาหนึ่งคนแล้วก็ลูกสาวตัวน้อยๆอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะบัดซบตรงไหนเพราะว่าชีวิตค่อนข้างจะดีทีเดียวละเพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรมันก็มีรายละเอียดเนาะ คืออย่าง เรื่องของภรรยาเรื่องของพ่อของตัวเองคือมันเหมือนกับจะพูดยังไงดีเพื่อให้มันสปอยมากเหมือนกับภรรยาเขาก็จะมีความต้องการอีกแบบนึงเนาะ
อา
ขณะที่ครูทมเขาก็ทำหน้าที่ของ พ่อบ้านหรือว่าดูแลลูกดูแลครอบครัวไปอะไรเงี้ยแต่ว่ากิเลสตัณหาในใจของคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันก็นำไปสู่เรื่องราวที่มันน่าเจ็บปวดอะไรต่างๆตามมานะครับผมบอกได้เลยว่าชีวิตบัดซบเนี่ยคือเป็นหนังที่ผมขอดูครั้งเดียวไม่ขอดู
<laughs>
คือมันบรรลัยมากมัน โหมันโคตรอำมหิตอ่ะพูดง่ายๆแล้วกัน
คำว่าชีวิตบัดซบเนี่ยมันเป็นเรื่องของบริบทในหนังหรือเป็นชีวิตบัดซบของครูทมครับ
คือนอกจากเรื่องของครูทมเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า context ล้อมรอบบรรยากาศทางสังคมตอนนั้นนะครับ อย่างเช่นคือเรื่องราวเนี่ย setting มันอยู่ในชุมชนคล้ายๆเป็นสลัมแล้วกันนะเราพูดกัน
ครับ ครับ
เป็นชุมชนสลัม
อา ครับ
มันก็จะมีพวกจิ๊กกงจิ๊กโกมีอะไรนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยทุกคน เหมือนดำเนินชีวิตไปอย่างที่ ไม่ค่อยมีความหวังในด้านที่ดีเท่าที่ควรอ่ะ คือมันต้องอยู่กับเหมือนเป็นอาชญากรรมอ่ะ
ใช่ๆเพราะว่าแค่ใบปิดที่เราเห็นณเวลานี้เนี่ย hardcore นะครับ มันมีเรื่องของเพศเรื่องของ character ที่คล้ายๆเรื่องยาเสพติดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมีใช่ไหมครับเหล่านี้มีหมดเลยตามโปสเตอร์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่คือมีหมดเลยคือทุกคนเหมือนดำเนินชีวิตไปอย่างแบบไม่มีความหวังอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะแล้วก็
โอ้
ต้องพยายามดิ้นรนหาทางให้ตัวเองรอดบางคนก็ไม่ ได้มีความคิดความอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือแม้แต่แบบเรื่องเด็กเรื่องอะไรเงี้ยก็จะมีการแบบ
อืม
คุกคามกันนะคุกคามทางเพศคุกโอ้โหมันรุนแรงมาก คือ
อืม
ดูแล้วมันเศร้าจริงๆมันเศร้า
อืม
แม้แต่ คือเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นบางคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ก็ทำในทางที่มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย หรือบางคนก็อยู่ไปวันๆโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะสร้างอนาคตหรือว่าให้มันดีกว่าวันนี้แต่อย่างใดก็ทำในสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคย ว่าอย่างพวกไอ้จิ๊กโก๋บ้างอะไรบ้างเงี้ยนะ
ครับ
มันก็เลยดูแล้วเป็นสังคมที่น่าสิ้นหวังในความรู้สึกของเรา ชีวิตที่มันบัดซบไม่ใช่ชีวิตของครูทมอย่างเดียวแต่มันเป็นชีวิตของ
อืม
ทุกๆคนในยุคสมัยนั้น มันมีช็อตเล็กๆช็อตหนึ่งซึ่งเป็นเสียงจาก ครูทมนี่แหละ ก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ตอนกินข้าวกินกาแฟอะไรสักอย่างนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
ก็ มีคนถาม รู้สึกเจ้าของร้านถามครูทมว่าเอ๊ะ ครูทมรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่ข่าวมันเกิดขึ้นตอนนี้ หนังสือพิมพ์ที่ครูทมอ่านก็คือ พาดหัวใหญ่คือชุมนุมนับหมื่น ตึ๊บ
โอ้
ครูทมก็บอกว่ามันก็อยู่ที่คนที่จะนำเขาจะทำยังไงบ้างเขาจะช่วยเหลือประชาชนอะไรยังไงบ้างนะ
อืม
ถ้าสังคมถ้ามันน่าสิ้นหวังมันจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างเนี่ยช็อตสั้นๆเองนะไม่ถึงแบบ
อืม
ประมาณ5วิหรือ10วิเนี่ยไม่เกินเนี่ยแต่มันแบบนี่คือผมว่านี่คือจุดมุ่งหมายที่หนังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา ในความรู้สึกเรานะ
หนังอะอยู่ในช่วงพศที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงในการเมืองการที่หนังถ่ายทอดออกมาในรูปแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะกล้าพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันคือการตั้งคำถาม ประมาณนั้นเขาตั้งคำถามเขาโยนขึ้นไปนะโยนขึ้นไปแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าใช้
อืม
ความเกรี้ยวกราดอะไรต่างๆเราจะเห็นเลยว่าอย่างไอ้พวกอันธพาลที่มันวิ่งกันอิเล็กเคขา ในสลัมในชุมชนอ่ะ ตำรวจนี่แทบจะไม่ค่อย อะไรเลยคนที่ทำให้อันธพาลถูกจับคือครูทมซึ่งแบบเดินเดินเงอะงะไปแล้วก็แบบมันวิ่งมาชนนี่
<chuckles> <chuckles>
<chuckles> ไอ้โจร
เออ ๆ
ไอ้จิ๊กโก๋วิ่งมาชนแล้วก็มันก็ล้มลงไปในคลองครูทมก็สวมแว่นใช่ไหมทีนี้แว่นแกก็ตกแว่นตกหายเอ้า
อา
คือเดี๋ยวจะเล่าย้อนหลังนิดนึงฉากนี้นี่โคตรฮาเลยนะ
ครับ
<chuckles> คือมันไอ้พวกนี้มันอยู่กับการแบบ หลอกลวงแล้วก็ลักเล็กขโมยน้อยหรือขโมยของอะไรต่างๆนะไอ้พวกเนี้ย
ครับ
มันก็ มันก็วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีมามีคนไล่ตามมันซึ่งก็ไม่รู้ว่าตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไอ้ตำรวจเนี่ย พอถึงจังหวะหนึ่งนี่โผล่เข้ามาก็วิ่งไล่แต่ก็วิ่งไม่ทัน จนกระทั่งแบบว่ามันวิ่งมาบนสะพานซึ่งครูทมกำลังเดินกลับบ้านเนี่ยแล้วแกก็เดินอ่านหนังสือพิมพ์อะไรของแกนะตามประสาไอ้จิ๊กโก๋มันวิ่งมาชนครูทม
<chuckles>
<chuckles> มันถึงจังหวะซวยมากเลยนะครูทม
อืม
ทั้งไอ้จิ๊กโก๋ทั้งครูทมเนี่ย หล่นลงไปในคลอง <chuckles>
<chuckles>
แล้วครูทมก็แว่นตาตกแตกด้วยนะจิ๊กโก๋มันก็หมดทางแล้วว่าถูกจับในขณะที่มันมองหน้าครูทมมองมันก็พูด bastard นะก็คือไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยนะ
อือๆ
แต่ครูทมเนี่ยไม่เห็นหน้ามันเลยทีเนี้ยมันเป็นความแบบตลกร้ายในความรู้สึกเราอะคือสุดท้ายแล้วความหวัง
ๆ ๆ ๆ
เราจะฝากไว้ที่ใครได้บ้าง
อืม
อันเนี้ย มัน <chuckles> ค่อนข้างจะ คือคนเขียนบทหรือคนเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาค่อนข้างจะซีเรียสนะผมว่า
ครับ
พยายามคิดพยายามคิดตาม โห ตำรวจนี่แทบจะจับหรือทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย มันวิ่งผ่านมาเป็น
อืม
หลายซอย10 ซอยแต่สุดท้ายคนที่ปิดเกมได้กับเป็นใครก็ไม่รู้
อื
เป็นประชาชนคนธรรมดา
ม อืม ๆ ๆ ๆ มันมีสัญญะอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แม้ว่าหนังเนี่ยจะนานแล้วนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะมีบางคนได้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็จะพยายามเลี่ยงการสปอยล์เนื้อหาทั้งหมดของเรื่องแล้วกันนะครับ ก็พยายามอยากจะให้สุดท้ายแล้วเนี่ยได้ไปติดตามดูติดตามชมกันเองดีกว่าเนาะ เออ ถือว่าอันนี้เป็นการเอาเรื่องราวมาแนะนำให้ฟังกันนะครับ
ครับ ครับคือผมว่ามัน ความงดงามอ่ะมันมีนะครับ คือชื่อหนังเนี่ยมันเป็นชีวิตบัดซบก็จริงแต่ โดยแก่นแท้ของมันเนี่ยจะกระตุ้นให้เรารู้สึกถึง สิ่งที่มันดีงามอะไรเอ่ยที่มันดีงามบ้างนะไม่ว่าจะเป็น การประพฤติความการกระทำของมนุษย์อะไรต่างๆนะเราก็จะเกิดแบบเหมือนแบบ
อืม
opposite ไปคือตรงฝั่งตรงข้ามเราจะคิดเราจะได้คิดว่า มันจริงๆชีวิตมันไม่ได้บัดซบหรอก มันมีความงดงามมันมีอะไรของมันอยู่แต่เราจะเดินไปหามันหรือเปล่า ถ้าเรายิ่งทำเรายิ่งตอกย้ำเรายิ่ง เดินไปในเส้นทางที่มันผิด ชีวิตเรามันก็จะมีแต่บัดซบนั่นแหละ
อืม
คือ หนังมันชวนให้ตั้งคำถามแบบนี้นะครับคือตั้งแต่ระดับแบบระดับปัจเจกนะระดับปัจเจกก็คือแต่ละคนแต่ละคน ระดับชุมชนเป็นยังไงไปจนกระทั่งถึงกระทั่งระดับแบบ ประเทศอย่างเงี้ย ที่อย่างว่าที่มันมีการสอดแทรกอยู่นะครับ
อืม หนังเรื่องชีวิตบัดซบนะฮะผมมีเกร็ดแทรกให้นิดหน่อยนะครับเป็นหนังที่อยู่ในช่วงปีแล้วกันนะช่วงปีประมาณอย่างที่คุณอภินันท์แจ้งว่าเริ่มต้นที่ปี 2519 ก็บวกไปอีกประมาณเกือบ10 ปีเนี่ยเขาเรียกเป็นยุคที่ประเทศไทยมีมาตรการแล้วกันผมจะศัพท์ง่ายๆมีมาตรการที่เก็บภาษี
ครับ
หนังต่างประเทศ เยอะขึ้นหลายสิบเท่าตัวมันเลยเกิดทำให้มีผู้กำกับหนังไทยรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นกลางเกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยโอเคมันมีคุณเพิ่มพลเชอรุณ และหนึ่งในนั้นก็คือมีท่านมุยนะฮะแล้วก็คุณยุทธนามุกดาสนิทคุณเชิดทรงศรีคุณ
ครับ
สุรศรีผาธรรมอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นช่วงปีแล้วกันช่วง10ปีที่มีปรากฏการณ์หนังไทยที่มีความหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างจะจัดจ้านในช่วงยุคเวลานั้นเลยทีเดียวนะฮะในเวลาเดียวกันอย่างที่แจ้งไปก็คือว่าหนังต่างประเทศเนี่ยยุคนั้นจะน้อยหน่อยมันเลยเกิดเหตุการณ์ว่ามีบางปีเนี่ยหนังไทย160เรื่องนะฮะก็มีผู้กำกับที่ใช่แล้วก็เป็นช่วงที่ผู้กำกับฝีมือดีที่ผมได้เอ่ยไปบางส่วนเนี่ยทำหนังที่หลากหลายแล้วก็อย่างที่บอกเอ่ยชื่อไปก็พอจะรู้แล้วฮะว่าฝีมือแต่ละท่านเนี่ยระดับครูบาอาจารย์แล้วก็ฝีมือดีทั้งนั้นนะครับก็ชีวิตบัดซบแล้วก็คุณเพิ่มพลชัยอรุณก็อยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่กล่าวมาด้วย
โอ้ใช่ อืม คือไอ้ปีหนึ่งนี่160กว่าเรื่องมีสรพงษ์เล่นนะครับปีหนึ่ง60กว่าเรื่องนะครับ <chuckles>
<laughs> ใช่ ผมได้พูดไปในรายการคุยเรื่องหนังให้ฟังหน่อยแล้วว่าเรารู้สึกชื่นชมการทำงานของนักแสดง ในเวลานั้นเนาะคือมันไม่น่าจะเยอะเหมือนทุกวันเนี้ย แล้วคุณลองคิดดูสิว่าคุณสรพงษ์กี่เรื่องนะคุณอภินันท์
อืม 61เรื่องปีเดียวนะครับ
61 เรื่องเนี่ยเขา ผมเชื่อว่าวันวันหนึ่งอะถ่ายกองหนึ่งแล้วเย็นไปอีกกองหนึ่งอะแล้วสมองเขาจะต้องแบบเปลี่ยนบทตัวเองตลอดเวลาซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากเพราะว่าใครที่ดูหนัง
<chuckles> อืม
พี่เอกคุณเอกสรพงศ์ชาตรีในยุคใกล้ๆกันเนี่ย จะเห็นว่าคาแรกเตอร์เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะเขาเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วคุณลองนึกถึงเวลาเขาทำงานเนี่ยโอ้โฮตายๆๆๆ
นะ ใช่ คือ
อืม
อย่าว่า61เรื่องนะครับผมเอาแค่หางแกสักอันหนึ่งเนี่ย1เรื่องเนี่ย <chuckles> <chuckles>
<chuckles>
ปีเดียวเนี่ย <chuckles> โอ้
อืม
แล้วมันไม่ใช่แบบเล่นแบบเดียวกันนะระเบิดภูเขาเผากระท่อมตุ้มตามตุ้มตามแล้วจบนะ คือ
อืม
มันมีมิติมีความหลากหลายอะในบทบาทการแสดงในอะไรต่างๆแล้ว
ใช่ มัน dramatic อะ
คำว่าศิลปินแห่งชาติเนี่ยอาจจะฟังดูน้อยไปด้วยซ้ำ
ใช่ไหมครับเพราะว่าหนังคุณสรพงษ์เนี่ย
สุดยอด
ถ้าเรายังพอทันยุคที่แกทำหนังเนี่ย แบบเนี้ย ชีวิตบัดซบเนี่ย หรือ
เออ
มันมากับความมืดเนี่ย หรือเขาชื่อกาญจน์เนี่ย
เออ เราต้องยกย่องนะว่ายุคนั้นเนี่ยเขาทำงานกันค่อนข้างจะซีเรียสคิดอะค่อนข้างจะคิดเยอะคิดเพื่อที่จะให้มันแบบ
อืม
ใกล้ชิดกับความรู้สึกของคนในสังคมมากที่สุดอะเออ มันก็คือหนังสะท้อนสังคมอะนะพูดง่ายๆวรรณกรรมสะท้อนสังคมคู่ขนานไปกับความเป็นไปทางสังคมมันก็จะมียุคแบบว่าอะไรนะ สายลมแสงแดดบ้างอะไรบ้างอาจจะมีแซมๆหน่อย แต่พวกนี้ก็คือแบบ
ครับ
ซีเรียสอะสายซีเรียสเหมือนที่คุณตุลว่า10คนที่ว่ามาในช่วง10ปีนี่คือแต่ละคนนี่ก็หัวจะปวดคิดหัวแทบแตกกันนะแล้วก็รุ่นใหญ่เป็นอาวุโสกันทั้งนั้นแล้วนะครับเป็นนักคิดของโลกภาพยนตร์คุณเพิ่มพลเชยรุนเองเนี่ยถ้าหากไม่เสียชีวิตก่อนก็คงจะทำงานที่มีน้ำหนักต่อเรื่อยมานะครับ
อืม อืม ครับ เขาเป็นผู้บุกเบิกอะ มันคือปรากฏการณ์ใหม่ๆที่มันต้องทดลองในหนังไทยสมัยนั้นที่ก่อนหน้านั้นนับย้อนไปก่อนหน้านั้นมันยังไม่เกิดขึ้นกับเรื่องราวอะไรแบบเนี้ย
ครับ
มันก็เลยเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรที่จะทำอะไรใหม่ๆในเวลานั้นนะฮะ
<coughs>
ซึ่งปัจจุบันเนี้ย
เออ
งานของหนังไทยณปัจจุบันก็มีอะไรใหม่ๆให้ศึกษากันต่อๆไป
ครับ
ก็ถือว่าอย่างนี้แล้วกันฮะ ถือว่าถ้ายัง หาเลือกหาชมไม่ได้เนี่ย ผมพูดเสมอว่าถ้ามีหนัง เรื่องนี้หรือเรื่องไหนที่เราแนะนำเนี่ย ผมเชื่อว่าในหอภาพยนตร์น่าจะมี ก็
อืม
จำชื่อไว้ฮะ ชีวิตบัดซบ แล้วถ้าวันหนึ่งคุณมีโอกาสได้ผ่านไปทางหอภาพยนตร์ แล้วมันมีการประกาศและได้ฉายอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถือว่าถ้าคุณตัดสินใจจะเดินทางอะไรอยู่แล้วเนี่ย ช้อยของชีวิตบัดซบ ถ้ามันมีอยู่ในนั้นพอดี ก็ไม่ต้องคิดมากในส่วนนี้ก็ไปดูได้เลยครับ ชีวิตบัดซบ เป็นหนังที่ดีมากเรื่องนึง แต่ดูได้ครั้งเดียว มีความเป็นไปได้ที่จะได้ดูครั้งเดียว นะฮะ
<laughs>
แต่ว่าดูประดับความทรงจำของเราว่าครั้งหนึ่งหนังไทยมีเรื่องชีวิตบัดซบที่กำกับโดย คุณเพิ่มพลเชยอรุณและดารานักแสดงในดวงใจของใครหลายๆคน คุณสรพงศ์ชาตรีครับ วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ